สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ 1:45นะครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟคลิปด่วนเลยนะครับผมของ Bitcoin นะครับ Bitcoin ได้หลอกล่อนะครับผมได้หลอกล่อเทคตัวขึ้นไปหลอกให้ผ่านแนวต้าน สุดท้ายทุบลงมาเลยเพื่อนๆนะ ที่เส้นแนวนี้นะครับเพื่อนๆรอรับได้เลยนะครับผมแถวแถวโซน 45,698 แต่ก็ดูน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ก็ดูน่ากลัวมากๆเลย เพื่อนๆรอรับโซนนี้นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้เรียบร้อยเลยครับไม่ได้เกิดแน่ครับผม 45,700 นะครับ 45,700 45,500 อย่าหลุดเด็ดขาดนะครับ ถ้าหลุดก็คือเดือดร้อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าหลุดต่ำว่ามาโซนไหนนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ขอย้ำตรงนี้เลยนะครับ แล้วถึงจะเด้งขึ้นได้ 44,500 นะครับ 44,500 ขอย้ำนะครับ 44,500 ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง 44,500 นะครับ โซนนี้นะครับ 44,500 นะครับ อาจจะได้เห็นเลยนะครับเพื่อนๆนะก็ระมัดระวังไว้นะครับ ระมัดระวังไว้นะครับ ขอย้ำใครเล่นฟิวเจอร์ก็ระวังไว้นะครับเพื่อนๆนะครับ ดูแล margin ดีๆนะครับ เรียบร้อยครับ ทุบโหดมากเลยนะครับ รอรับได้เลย ถ้าเกิดหลุด low ก่อนหน้านี้ก็คือ 45,678 ก็เจอกันที่ 44,000 ปลายๆ 44,500 ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โหนะครับโหดร้ายมากเลยครับ นี่คือทำท่าจะพรวดนะครับเพื่อน โอเคนะครับ โอเคนะ เส้นนี้นะครับเพื่อนๆ 45,800 แต่ยังไงก็น่าจะทำ low ใหม่แล้วเพื่อนๆนะแบบนี้นะครับ น่าจะพรวดแต้งเดียวนะครับเพื่อนๆ โอ้โหโหดร้ายมากเลยครับ ขึ้นไปที่ 40,000 นะครับ 47,600 ลบกับตรงนี้ ตอนนี้ 46,700 46,700 นะครับเพื่อนๆ 46,700 46,700 46,700 46,700 นะครับ ต้องตรวจนะครับ เดี๋ยวลืม ลบ 45,900 45,900 โอเคครับ ลบมาเมื่อกี้ 800 จุดนะครับ 800 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC นะครับ ก็คาดการณ์ว่าน่าจะลงได้อีก เพื่อนๆรอรับตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆรอรับตรงนี้จริงๆเลยนะครับ ถ้าเกิดมันเด้งขึ้นกลับนะครับ ผมตามเฟรมเล็กยังไม่เด้งนะครับเพื่อนๆจับพรวดอีกนะครับเพื่อนๆระวังไว้นะครับ ขอย้ำนะครับพูดจากใจเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แนวนี้นะครับรับไว้นะครับ รอรับไว้เลยนะครับ ผมตามเฟรมของ 5 วันเนี่ย 5 วันจะถามว่าอยู่ตรงไหน อยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ทำ low ใหม่ที่ 42,000 อาจจะลงมาจิ้มตรงนี้แล้วยกได้ครับ 42,000 นะครับผมระวังไว้นะครับ อาจจะทุบคืนนี้เลยก็ได้นะครับกราฟมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะโซนนี้เลยนะครับ 42,000 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้นะครับผมประมาณ 42,200 ดอลลาร์ ผมจะรีบลงกราฟทันทีเลยนะครับผมส่วนตัวอื่นจะต้องลงดิ่งอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน โอเคครับ ตลาดของ Baby Doge ยังแข็งอยู่นะครับผม 2,800 นะครับ ก็ยังแข็งอยู่นะครับผมก็ลุ้นกันต่อนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับผมส่วนตัวอื่นๆนะครับ Shiba Inu ก็เรียบร้อยครับตามที่คาดอีกแล้วลงมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆรับต่อไปถ้ารับ 3210 ไม่อยู่เนี่ยติ้งดิ่งแน่นอนนะครับติ้งดิ่งแน่นอนนะครับเพื่อนๆระวังรับไว้นะครับผมประมาณ 2,000 กว่าๆนะครับโซนนี้นะครับรอรับได้เลย 2,956 หรือโซนนี้ 3,000 กลมๆนะครับก็ฝากไว้คิด 3050 3090 นะครับโอเคครับส่วนรถคอยก็เช่นกันรถคอยก็ลงมาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆรถคอยก็รับได้เลยประมาณโซนนี้ 0.160 ดอลลาร์นะครับผมสำหรับรถคอยโอเคครับก็ Baby Doge ไม่ทำแล้วครับผมนะครับถ้าเกิดลงก็ไม่เป็นไรครับ Baby Doge รับลึกสุดก็ตามเป็นของ day ก็ประมาณสัก 2,200 ก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับคลิปนี้มาเบสสั้นๆครับผมจะรีบลงคลิปนะครับ